แม่พุดตาล เอ๊ะ หรือว่าจะเรียกเบลล่าดี
เออ
คนนี้สวยแล้วก็โสดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อื
ไปดูซะก่อนละกันนี่แต่ว่ามาคราวนี้นะ
ม
สลัดลุคแบบว่าสบงสบายเนี่ย
อุ๊ยสวยจังเลยอะ
ชุดไทย
ทิ้งไว้ก่อนพักไว้ก่อนล่าสุดมาในบทแบบนางฟ้าเบลล่า
โอ้ อ๋อ
โอ้สวยมากเนาะ
จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ปรบมือรัวๆจ้า
น่ารักเธอ
ดูแล้วมันเข้ากับเทศกาลความสดใส
ชุดแต่งงานแบบ มันชุ่มฉ่ำหัวใจอ่ะเออ
สุดยอดเลยน่ารักจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วสาวคนนี้เก่งด้วยนะคะ สาวเบลล่าเนี่ยแหละ เพราะนี่คือเป็นการร้องเพลงคริสต์มาส on stage ครั้งแรกของเบลล่าเลย
โอ
เฮ้ยเห
นะ
้
รอ
แล้วเบลล่าลุคเนี้ยคือแบบสวยหวานน่ารักที่สุดเลยคุณผู้ชม
จริง ค่ะ
โดยหลังจากโชว์เสร็จค่ะเบลล่าก็มาอัปเดตเรื่องงาน
ค่ะ
fan meeting พรหมลิขิตจะมีขึ้นในวันที่
อ๋อ
30 พฤศจิกายนนี้เจ้าตัวบอ
อืม
อ๋อ
กว่าโอ้โหพี่หนูตื่นเต้นมาก
สวยอ่ะ
เออ
อยากให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามเลยนะ
อ๋อ
โดยเฉพาะใน part ความฟินกับพ่อริท
อ๋อพี่โป๊ปอืม
พี่โป๊ปของเรานี่แหละคุณผู้ชม เรียกว่าแบบภาษาวิแบบเจ้มจน
อ๋อ
เข้มข้นไปเลยค่ะ ทั้งในจอแล้วก็ on stage ไปเลยนะคะ ส่วนเรื่องดราม่าบัตรแพงคุณผู้ชม
ค่ะ
เออๆ
แม่นะอันเนี้ยที่โซน VVIP จริงๆ ตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงไปแล้วค่ะอ้าวดราม่าไงขายหมดเกลี้ยง
อ๋อใช่ไม่ก็มีแฟนๆส่วนหนึ่งที่เขาแบบว่าพร้อมที่จะแบบว่า
เออ
อ๋
อยากใกล้ชิดเออ่
ใช เขาก็อยากไปไ
อโอเค
ใช่หมดแล้ว
ง
นะคะ
หมดแล้ว
และที่คนบ่นว่าอุ้ยละครอ่ะมันเริ่มอืดแล้วนะ
เออเออเออ
วนเหมือนกันนะ
เออ
บอกว่าเบลล่าบอกว่าให้รอดูอาทิตย์หน้าละกันค่ะพรหมลิขิตจะกลับมาเดินเรื่องแบบเร็วขึ้นเพราะฉะ
อา
ค่ะ
นั้นห้ามเปลี่ยนช่องและติดตาม
อ๋อ
โดยหลังจากนี้เบลล่าแง้มว่าอาจจะไม่ได้รับงานเยอะมากนะคะเพราะว่าตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอยุธยา
โอ
นี่ไงนางชอบทำ
โอ้
้
บุญเนอะ
สาธุแม่คุณ โดยเป็นความตั้งใจเดิมที่มีตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งก็งานติดต่อมาเยอะมากจริงๆ แต่เบลล่าก็ขออนุญาตปฏิเสธไปนะคะ
อืม
คนที่ปฏิเสธไปอย่าโกรธเลยนะ ถือว่าทำบุญร่วมกัน
ใช
ใช่่ๆ
อืม
ซึ่งเบลล่าค่ะเชื่อด้วยว่านะการที่ได้ทำบุญบ่อยๆ รวมไปถึงได้ไปวัดที่จังหวัดอยุธยาเนี่ย
เออ
อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์หรือเปล่า
เออ
ที่ทำให้เบลล่าเนี่ยต้องมาช่วยสืบสานแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับละครพรหมลิขิตค่ะที่ปลุกกระแสให้คนรักวัฒนธรรมไทยไงและเข้า
อา
อืม
วัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปฟังเสียงนางฟ้าเบลล่าหน่อยจ้า
เป็นความตั้งใจเอาไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีติดต่อเข้ามาเยอะจริง ๆ แต่ว่าก็แบบเอายึดตามความตั้งใจเดิมค่ะ ส่วนหนึ่งของการทำที่วัดก็คือเหมือนทนุบำรุงพุทธศาสนาเผื่อจะแบบให้คนได้เข้าวัดกันมากขึ้น เป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยา อันนี้ก็คือเพิ่งทราบทีหลังเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทางพระอาจารย์ก็บอกอยู่เหมือนกันค่ะว่าเออน่าจะมีความเกี่ยวข้องนะ ไม่งั้นคงไม่ได้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่ามันก็คงแบบมีบุญสัมพันธ์กันละค่ะพรหมลิขิตกับวัดนะคะ
เอ็นดูนะคะกลายเป็นว่าพรหมลิขิตกับวัดโอ
โอ๊ยน่ารัก อื
เออ้แต่
มน
นะคะ
เขาปลุกกระแสหลายอย่างนะ
ะ
ค่ะ
นอกจากจะให้คนไทยเนี่ยเข้า
ค่ะ
อืม
วัดแล้วเรื่องอาหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเนาะ
เห็นทุกเมนูก็น่ากินหรือว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยก็ปลุก
จริง ค่ะ
ค่ะ
กระแสกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลย
แม้แต่เรื่องทำบุญคุณผู้ชมขายังมี
เออ
จริง
แฟนคลับเนี่ยไปตามทำบุญเยอะเลย
ใช
ใช่ ่